นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ เมื่อแมน นี่ใส่ลาย นี่เนาะพี่น้องกำลังล้างเห็ด
ไป
มาหอดมาแต่หาเห็ด ล้างเห็ดพี่น้อง กัน เห็ดดินเห็ด เห็ดดินเห็ด หนางัว เห็ดรวมเม็ดนั่นแหละพี่น้อง ล้างเห็ด
ยับรักนี่ยับยังก็ไปที่วันในตาน่ะเฮ็ดน่ะ
นั่นอือตัวเองไปหาแต่ว่านหากระจักมือสาวเฮ็ดได้จุย
เฮ็ดมันออก
ไปหาเลยน้อยว่า
พัดแต่เฮ็ดละงูออกเฮ็ดปัวออกมันออกมาตลอดได้เฮ็ดน่ะ
ออกสี่เก้าติขึ้น
บ่แปดแปด
แปด
นั่น
ยังเอามาถ่ายกันมา
นี่พ่อบ้านน้องเซโน่สิขึ้นเมือง มาแหวในเฮือน โอ้ยเนาะพี่น้อง หายเอาเห็ดมาอีกไหม หาเห็ดมา
มื้อนะคันเฮาล้าง
พี่น้อง
เบิด
บ่เบื่อบ่เบื่อ มันนอนจอ
พี่น้องพี่น้องล้างเห็ดยังบ่แล้วเพราะมัน เห็ดลาย ล้างซองซ้ำอะนะคือล้างน้ำหนึ่งคือน้ำซองคือแล้วโหลดเนาะพี่น้อง ล้างเห็ดนำกันพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ล้างเพื่อสิแล้ว ลาย เนาะพี่น้องล้างแล้วแล้ว ไปแกง นี่เนาะพี่น้อง แกงเห็ด อ่าเบิ่งหมอหมอเบิ่งใหญ่เพราะว่าได้หลายมื้อนี้สาวลาวลูกสาวนาพาพี่พาน้องมาเขาครัวเนาะพี่น้องนะนำกันเบิดทุกทุกคนจะแกงแกงเห็ดพี่น้อง
ตะขีด
นี่
ตะขีดเลยเห็ด
มื้อนี้เขาครัวแต่บ่ยังบ่มีมือกล้องพี่น้องต้องจับเองค่ะเขามาแกงเห็ด มาพบมาเพาะกันคือเก่าพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน กับสองสาวลาวลูกสาวนาเนาะพี่น้องแกงเฮ็ดเต็มหม้อนี่พี่น้องเพราะว่าได้หลาย เต็มหม้อบักใหญ่นี่พี่น้องสุกเลย ตัก กำลังตักแกงเห็ด ตักสองถ้วยพี่น้องกินร้อนๆถึงแซ่บ อืม
อ้าวคือขมนะ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแล้วแกงเห็ดพี่น้องแซ่บ
คือรสชาติแนวนี้เนาะบัดนี้
นี่เนาะ
ถ้าว่าต้มเห็ดน้ำอย่างแกงก็บ่บ่เผ็ดอีก
นี่พี่น้องเห็ดน้ำมันกระปู
อีจะอีหยังเด้
แซ่บ
หน่อยน่ะแนวใด ซ้อมมือซ้อมเผ็ดคมๆ เจ๊ เอ๊ะเฮ็ดหนา
แซ่บ
นัวหนาเละหลายหลาย
อืม
อยู่นอกอยู่ละ
มันคือหน้ามัน
มันบ่จักแนวกินกับข้าวกินเล่น
ตักช่องถ้วยกัน
ไอเด้องงสุกไปลงได้
เต็มถ้วยห่อน
กินลิ้นซ้ำมันหา
ผมได้ใจเลย
ก็จะไปแดกจ้ำก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้ยังสิเป็นตาจ้ำ
บ้าจะบ่เบียนการหีบเลยเฮาน่ะไปซื้ออีก
พี่น้อง
เฮาไปอยาก
แกงแซ่บพี่น้อง
มานั่งกินน่ะมีแต่เฮ็ดผม
ขึ้นมาไม่เอ่ยมากินนี่นะอย่าเอาได้
ห่อนพี่น้อง
แกงเห็ด
กินข้าว
อย่าว่าย่อมนะ
เราใส่เฮ็ดอันนี้ขึ้นเนาะกินข้าวห่อนแห้งเพิ่น
มานั่งโฆษณาเป็นจี
ของดี ออกพรรษาเลยน้อย
เป็นซาลาพระเจ้า
ปลาห่อนพี่น้องเอ้ยเหงื่อไหลไข่ย่อยโหห่อนแห้งกินข้าวทั้งห่อนทั้งเฮ็ดแกงเฮ็ด
เฮ้ยเลย
เอ๊ะเรียกเบิ่งหน้าก็ว่าแม่
แกงเฮ็ดก็ยังคือเก่าเป็น
เนี่ยจะมาไปอุ่นมาอยู่เนี่ย
กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยข่อยบ่ได้ยาเด้อ ที่เขาไม่นะตักช่องเถื่อบน
กินบ่เบิดเอาเถอะตะบิดคือว่า
หนึ่งแกงเบิด
ตะบิดคือว่าแซ่บพี่น้องเอ้ยขนาดกินหลายคนยังอันนี้ซองถ้วยก็ยังบ่มันอยากขึ้นเฮ็ดอันอันนี้ฮะว่าเฮ็ดน้ำมันกระปูนี่
มันนั่นน้อยบ่ได้สุดสุดเบิด
เคยเคยกินดอกกับรสชาติคมแน่
แล้ว
นี่นะพี่น้องมื้อนี้ก็แดดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแดดฮ้อนบรรยากาศแดดแต่เช้าเบิ่งเหือปุคานี่สมาบน้ำพี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้งเพิ่นกินข้าวแล้วสบายดีบ่สุขสุขคนพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากช่องพ่อกับสาวลาวลูกสาวนาพี่น้องก็พ่อกันคือเก่าสบายดีบ่สุขสุขคนอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเอื้อยอ้ายบ่สุขสุขคนกินข้าวเพื่อแล้วละฮ้อนพี่น้องนี่เนาะพี่น้อง
อะไรภาษาน่ะ
ฮ้อนแห้ง
แต่ภาษานึงก็มากกระโหลกมา
เดี๋ยวนี้ไง
นี่เนาะเฒ่าแม่เพิ่นกินข้าว กินเห็ดที่ดอกเพิ่นว่า กินเห็ดที่ดอก กินข้าว แซ่บ
เอามา
มันหลาย
ห่อนแห้งพี่น้อง กินน้ำ เย็นก่อน ก็จบเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมง่ายๆเบิดสุขุสุคน ก็จบเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องสบายดี อีกรอบหนึ่งพี่น้อง
ป้าป้ามันเขียด ลำคาญ แม่